สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ผมจะทดลองผัดมะเขือยาวโดยที่ไม่มีเต้าเจี้ยวนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าใส่ลงไปแล้วมันเค็มมาก วันนี้มาดูว่าจะใช้อะไรแทนนะครับ ก็มีกระเทียม แล้วผมใส่พริกสดเป็นพริกขี้หนู ไม่ได้ทุบนะครับ ไม่ทุบ เพราะไม่อยากให้ความเผ็ดนั้นเข้ามาอยู่ในตัวของผัดมะเขือนะครับ มีมะเขือ มีโหระพา แล้ววันนี้ผมจะใส่นี่ครับ เนื้อวัวออสเตรเลีย โอ้โห ดูไฮโซสักนิดหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะนำมาแทนเต้าเจี้ยวก็คือกะปิครับ ก็หลังจากที่เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้ว ผมก็ใช้เนื้อวัวครับ เอามาผัดแล้วก็เติมซอส เติมซีอิ๊วขาว เติมน้ำปลา เติมน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็จะใช้น้ำมันที่เกิดจากตัวเนื้อนะครับ จะไม่ใส่น้ำมันเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นผัดมะเขือของเราก็จะไม่มันจนเกินไปนะครับ แต่ตอนนี้ขอปรุงเนื้อก่อนแบบนี้ครับ ผัดไปผัดมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เนื้อเรามันสะดุ้งไฟแล้วก็ใกล้ๆสุกนะครับ แบบนี้ก่อน เสร็จแล้วก็เอาออกครับ เอาเนื้อออกไปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องล้างกระทะครับ ใช้กระทะเดิม เอาละ ทีนี้ผมก็ใส่กระเทียมลงไปแห้งๆแบบนี้เลยครับ พริกสดนี่ผมไม่ได้ทุบนะครับ เพราะว่าเด็กๆจะได้กินได้ด้วยนะครับ ผู้ใหญ่ที่ชอบรสชาติเผ็ดก็สามารถที่จะหยิบพริกขึ้นมาทานเป็นเม็ดๆได้เลยนะครับ ความเผ็ดของพริกเวลาเจอความร้อนก็จะหายไปเยอะเลยครับ แล้วกะปิเนี่ยผมเอาไปผสมน้ำนะครับ ละลายน้ำใส่เข้าไปสัก 2 ช้อนก็พอครับ 2 ช้อนนะครับ ผัด 3 อย่างนี้ให้เข้ากันนะครับ น้ำมันเราไม่เพิ่มนะครับ เรามีน้ำมันติดกระทะอยู่นิดหน่อยจากเนื้อวัวครับ ผัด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 ไปได้สักพักหนึ่ง เอาละครับ พอเริ่มส่งกลิ่นขึ้นมาสักนิดหนึ่ง ก็จะใส่มะเขือแล้วครับทีนี้ แต่ว่าหยุดวิดีโอไว้ครับ ไปหั่นมะเขือก่อนลืมหั่น การหั่นนั้นก็จะหั่นแบบ diamond cut แบบสวยๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะหั่นแบบบ้านๆก็ได้ ผมจะหั่นแบบบ้านๆเลยนะครับเนี่ย diamond cut เขาก็จะหั่นแล้วก็หมุนหั่นหมุนหั่นหมุนก็จะได้มาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมหั่นตรงๆเลยครับ ใส่มะเขือลงไป อ๋อลืมบอกครับวันนี้เราจะไม่ปิดกระทะนะฮะ จะลองดูว่ามันจะเป็นยังไง มันจะแห้งมันจะไหม้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ ใช้กระทะเทฟลอนแบบนี้ ผัดไปผัดมาให้เครื่องปรุงเรามันเคลือบตัวมะเขือสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ใส่เครื่องปรุง ใส่น้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วขาวกับน้ำปลา อย่าใส่เยอะนะครับ ใส่นิดเดียวพอ แล้วก็ใส่ซอสด้วยนะครับ ใส่ไป4อย่าง เป็นเครื่องปรุงเดียวกับที่เราปรุงเนื้อครับ ถ้าใส่พวกเค็มเนี่ยมันก็จะเค็มลงไปเยอะ เพราะว่ากะปิก็เค็มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คลุกคลุกคลุกสักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วผมก็คลุกคลุกคลุกสักหน่อยเดี๋ยวผมจะไม่ปิดฝานะครับ ลองดู แล้วผมก็จะใช้นี่ฮะ น้ำจะยังไม่แห้งนะครับเนี่ย มันก็ใช้โหระพาเป็นตัวปกอยู่ข้างบนนะครับ ให้ไอน้ำจากข้างล่างนั้นทำให้มะเขือสุกดูว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ เอาปกไว้แบบนี้ครับ ปกไว้แล้วก็รอมันสลด ความหอมอาจจะหายไปบ้างนะครับ เพราะเรารีบใส่ เอาละวันนี้ถือว่าเป็นการทดลองฮะ นี่สดๆเลยนะ ไม่ได้ซ้อมก่อนนะครับ ปกมาได้สักพักหนึ่งดูเหมือนว่ามะเขือจะไม่สุกครับ น้ำระเหยไปหมดเลยนะครับนี่ครับ ค่อนข้างแห้ง แล้วมะเขือก็ยังไม่สุกนะครับ ถ้าใช้ฝาปิดได้ก็ใช้ฝาปิดนะครับ ขั้นตอนนี้ผัดไปผัดมาพบ เห็นทีผมต้องอาศัยน้ำนะครับ ตอนนี้ อาจจะต้องใช้น้ำเข้ามาช่วยทำให้มะเขือสุกนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ดูไป3รอบ4รอบ น้ำก็ไม่ถึงกับแห้งนะฮะ แต่มันมีแนวโน้มว่าจะไม่สุกครับ มะเขือเนี่ยเอาไปลวก ก่อนก็ดีนะครับ ผมเคยทำเอาไปลวกก่อนก็จะเร็วขึ้น ก็แช่น้ำเกลือแล้วก็ลวกครับ อันนี้เป็นมะเขือสดๆใส่ลงไปแบบนี้ ก็อาจจะเป็นปัญหาสักนิดนึงครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังตัดสินใจครับ จะใส่น้ำดีหรือเปล่า แต่ผัดมะเขือนี่ก็จะไม่มันนะครับ เนี่ยครับไม่ไหวครับ ต้องอาศัยน้ำ เข้าไปช่วยทำให้ไอน้ำนั้นทำให้มะเขือสุก ใส่ลงไป8ช้อน ก็ช่วยได้ครับ นี่ครับมีน้ำขึ้นมาแล้ว นิดหน่อย เมื่อกี้ใส่4เดี๋ยวจะเติมอีก4นะฮะ คลุกไปคลุกมา น้ำดูเหมือนจะแห้งไปอีกครับ ใส่ไปอีก4ช้อน 1 2 3 4แบบนี้ครับ อย่าลืมนะครับถ้ามีฝาก็ปิดฝาครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะสลด แบบนี้และ เมื่อได้ที่แล้วครับ ได้ที่แล้ว ก็จบด้วย เนื้อวัวออสเตรเลียของเรานะครับ นี่แบบนี้ครับใส่ลงไปเลย สรุปก็คือน้ำมันที่ใช้ก็คือน้ำมันวัว แล้วก็น้ำมันหอย นะครับไม่มีน้ำมันพืชไม่มีน้ำมันหมูนะครับ ก็จะออกมาแบบแห้งๆนิดนึง ปกติเราไปทานตามร้านก็จะมันๆเลี่ยนๆใช่ไหมครับ อันนี้จะออกแห้งนิดนึง ต้องระวังเรื่องความเค็มด้วยนะครับเพราะว่ามีเค็มอยู่ทั้ง3อย่างมีกะปิ มีน้ำปลามีซีอิ๊วขาวเสร็จแล้วครับเรียบร้อยแบบนี้ ออกมาแห้งๆแบบนี้ครับ เรียบร้อย